วันนี้แม่บ้านจะทำเมนูเป็ดผัดโหระพา นะครับ ก่อนอื่นก็คือจะต้องตำกระเทียมกับพริกแห้งก่อนนะครับนี่
กระเทียมพริกแห้งพริกสด
พริกสดนะครับตำคู่กันเลยเอาเอาเดี๋ยวแป๊บนึง อ่าแล้วเราก็นำ พริกกระเทียมพริกแห้งพริกขี้หนูกระเทียมที่ตำไว้เมื่อสักครู่นะครับเอามาใส่กระทะเลยเราก็ผัดกับน้ำมันเราจะใส่น้ำมันน้อยๆนะครับ เราใช้น้ำมันคาโนล่านะครับน้ำมันอะไรทานตะวันหรือคุณ
ดอกคาโนล่า
ดอกคาโนล่าโอเคครับ
ทานตะวันก็ซันฟลาเวอร์
เราก็ผัดพริกกระเทียมนะครับผัดให้มัน นัวๆเข้ากันก่อนนะครับ ผัดเสร็จก็เป็ดนะครับเป็ดบดเราไปซื้อเป็ดบดมาแล้ว อืมนี่เลย โอเคนะครับ มันจะสุกก่อนมั้งปุ่มนี้ <laughs> ก่อนที่มันจะแตกตัว
อะไรนะ ไม่แป๊บเดียว
อ่าเมื่อกี้แก๊สหมดครับนี่ไปเปลี่ยนแก๊สก่อน เราก็ใส่เพิ่มเติมก็จะมีใบมะกรูดนะครับกับมะเขือยาวที่บ้านเราปลูกที่ที่ปากช่องเองนี่แหละครับ เราก็ใส่เพิ่มเติมนะครับก็มีหอมแดงแครอทนะครับแล้วก็พริกแดงเนี่ย แล้วก็รอจนกระทั่งน้ำงวดเลยนะครับใส่ซอสปรุงรสนะครับมีทั้งซีอิ๊วมีทั้งแม็กกี้มีทั้งโซยุญี่ปุ่นนะครับผสมกันไป สั่งสุดท้ายใบโหระพานะครับตัวชูโรง และนี่ก็คือโฉมหน้าของ เป็ด ผัดใบโหระพานะครับขอบคุณครับ